และก็การส่งคันเร่งครับ
จังหวะอยู่ที่โค้งแรกครับใครเข้าก่อนน่าจะได้เปรียบกว่านะครับเพราะเวลาที่ห่างกันไม่ถึงวิครับออกไปแล้วครับ
มาแล้วครับ
holeshot ครับ
น่าจะเป็น
คันแรกครับหมายเลข 786ครับผม
786 ครับภูดลมาแก้วครับ
ภูวดลมาแก้วครับซอนเทส368ครับ
Overtake Racing ครับ
โอ้โห
และดูการเข้าโค้งครับ
โหนจนจะหลุดรถอยู่แล้วนะฮะ
แล้วเข้าเยอะก็ไม่ได้นะครับเพราะข้างล่างมีท้องอยู่ ท้องที่เป็นที่เหยียบของ automatic ครับ โอ้นี่ครับ
โอ้โหยืดยาวมากเลยครับ
ยาวเลยฮะ
ต้องดูก่อนกันต่อนะครับว่านี้แลบแรกจะเหนียวด้วยความเร็วขนาดนี้หรือเปล่านะฮะ
ตามมาด้วย161ครับสุภลาพแสงจริงครับเอ็นไบโปรช็อปชลบุรี สู้ได้เชื่อที่
ติดแล้วครับไล่ติดแล้วครับออกจาก 100R ไล่ติดแล้วครับ
ไล่บี้ไปแล้วครับ เอาละครับ แรงทางตรงดูในโค้งด้วยเอาละครับไล่มาแล้วครับ
S1 ออกไปแล้วครับ S2 ครับ
สำหรับ สุภลาพแสงจริงเอ็นไบโปรช็อปแล้วจะขึ้นแล้วครับครึ่งคันแล้ว
ออกมาด้านนอกครับ
เอาแล้ว
สุวราชสายเจออกนอกครับ
โอ้ย
โอ้ยต้องยกครับต้องยกต้องยกต้องยกเบาเบาเบา
ต้องใช้เบรกหนักเลยครับ 161 ครับเจอลายนี้ไป นี่แค่รอบแรกในอาทิตย์ โอ้โหและดูทางตรงครับ
นี่ครับติดมาแล้วฮะ ทางตรงน่าจะโดนนะฮะติดมาแล้วครับ
ดูครับ ว่า X-Max หรือซอนเตสครับทางตรง
ออกซ้ายมาแล้ว
เอาแล้วครับเหมือนจะขึ้นนะครับนั่นไงครับขึ้นมาแล้วครับ161ไม่ได้ครับในกว่าครับ
ภูวดลนะฮะ สุภลาภได้ครับ
โอ้สุภลาพเนี่ยผ่านจุดตัดทรานสปอนเนอร์ได้ก่อนแสดงว่ารถทางตรงเขาก็ไม่ธรรมดานะครับแรงเหมือนกัน ในขณะที่ ซอนเตส368จาก นะครับภูวดลก็ไม่ธรรมดาครับ
เหมือนจะแครี่โอ้โห
โอ้ยปีนเป็กเลยครับ ปล่อยทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ไอทิศแข่งกัน7รอบนะ
ภูวดลขึ้นนำแล้วฮะ
เหลือ อีก6รอบนะ เอาละฮะ โอ้ปีนี้เดือดจัดจริงๆสำหรับทีม N-Bike Pro Shop ชลบุรีครับ
รุ่นนี้น่าจะสนุกอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะว่า2คันนี้คันหนึ่งทางตรงอีกคันหนึ่งเป็นรถสายโค้งนะฮะ
ใช่ครับ ที่ผมบอกว่าสุภโชคกับสุภลาภเนี่ยคนที่ล้มในรุ่นของแอร์ล็อกอ่ะคือน้องชายเขาอันนี้คือสุภลาภพี่ชาย เอาละครับแล้วเข้าแล้วครับนี่ครับดูครับในโค้งครับเขาเร็วจริงๆครับ
โอ้ตัดเข้าในครับ ในโค้งโอ้
อีกแล้ว
ยอมครับเขายอมฮะ
หนังเรื่องเดิมเลยครับ ขวาอันนี้จริงๆเนี่ยสุภลาภขึ้นได้นะแต่ต้องยกฮะ
แต่พอออกโค้ง 11ออกโค้ง 11นะสุภาลาภเร็วกว่านะครับ
โอ้ยแล้วโหนเลยครับ โหนออกเลยครับแล้วปีนเป็กเลยครับโอ้โห
โอ้โหปีนไปโอ้โห
สุภลาภโหดจริงๆครับ
เสียจังหวะตอนปีนเป็กเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่าเวลาไม่ห่างกันมากเลยนะครับ 0.381 วินาทีนะครับไม่ถึง1 วิครับ
ท่านผู้ชมดูเวลาที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ครับห่างกันแค่0 จุดเท่าไหร่นะ
318ครับ
โอ้โห
ห่างกันประมาณ 2 คันรถนะฮะ
แต่โดมินิกทอเลโต
ไม่แต่รอบนี้ไม่ใช่คันรถบัสนะ
อ๋อเหรอโดมินิกทอเลโตบอกว่าชนะ1วิก็คือชนะแพ้ 1วิก็คือแพ้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
เอาละฮะ
ครอบครัวฮะ เราคือคำว่า Family นะฮะ
ซอนเตสลงอีกคันเดียวครับพี่นะครับอยู่ที่ skill คนขับแล้วเอาละครับแอดมินซอนเตสมาแล้วครับโอ้ยาวๆครับผมเอามาว่ากันมาเลยครับผม
ต่อครับมาถึงที่ S1 ครับ
ครับผม
หมายเลข 786 นะครับยังนำอยู่นะครับภูวดลมาแก้วตามมาด้วยสุภราแสงจริงเกมเดิมเลยครับทางตรงโดนเขานะฮะแต่พอเข้าทางโค้งซอนเตสทำได้ดีกว่านะครับ
นี่ครับ
จังหวะนี้
นี่ครับ
หนังม้วนเดิมเลยครับพยายามออกนอกครับ
โอ้โห รู้เลยครับว่าบังขวาไว้เลยครับ แต่ทางตรงเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาแรงจริงนะครับแต่ในโค้งเนี่ยโดนนะครับ
ดูตรงนี้เลยครับถ้าไม่ปีนเปกน่าจะแซงครับ
เอาแล้วครับ X-Max ขึ้นมาแล้วครับ
ติดมาแล้วครับ
ถ้าเสียตรงนี้ก็เสียยาวแล้วครับซอนเดส
ดูกันต่อที่โค้งหนึ่งครับใครตัดเข้าในก่อนฮะ
เอาแล้วครับเข้าในแล้วครับสำหรับ161โหสุภาราวันนี้โหดจริงๆนะครับ
สุภาพเลือกออกลายนอกนะครับ
ขี่เป็นหนังแอคชั่นเลยครับปกตินี่นำเป็นหนังชีวิตครับโอ้นี่ตามติดเป็นหนังแอคชั่นเลยครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเช่นกันนะคะสำหรับรุ่น Scooter 400 cc Open
ทีนี้แหละครับถ้าลงพันอาเร็ว ในโค้งนะครับดูการ
ร้อย R 100 R ครับ100
100 R
R
กูเติมไปให้เลยกูเติมไปให้เลยพัน R เลย100 R นะครับอันนี้ครับนี่ครับผมบอกแล้วว่ารถเขาเร็วกว่า
โอ้โห โอ้ยออกมาแล้วครับ ออกปีนไปออกมาเร็วกว่าครับ
โอ้ยสุภลาภ
สุภลาภจะลากความเร็วมาได้ถึง S1 หรือเปล่าครับต้องรอดูครับ
แล้วเดี๋ยวดูตอนพลิกครับสุภลาภเนี่ยในโค้งไวจริงครับนี่ครับมาแล้วครับแล้วเขาจะติดตรงนี้เลยครับ แล้วต้องบล็อกขวาเหมือนเดิม
หนังม้วนเดิมครับ S2 ครับสุภลาภจะออกนอกเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ
อุ้ยปีนเบรกเลยครับโอ้โห เอาแล้วครับเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน
ไม่ทันนะครับ
โอ้2-3ก็บี้กันมันมากเลยครับห้อยโหนโอ้โหตามติดเป็นลักยมเลยครับ129กับ959สุริยาสิริชัยแล้วก็ นะครับ
พานุริ
พานุกิจพึ่งเพาะปลูกเป็นเอ็นไบทั้งคู่ครับ
กฤต ใช่ค่ะ
โอ้โห
มาสนามแรกนะครับตอนนี้ยังคงอันดับหนึ่งอยู่เลยนะฮะ
สำหรับเจ้า ซอนเตสนะครับ
ซอนเตสแรงมากนะครับขี่มันทั้งคู่เลยใช่ครับผม คอมเมนต์จากทางบ้านนะครับบอกว่าเดือดจัดลุยไปนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเหลืออีก3รอบสนามฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีทั้งหมดเนี่ย นะครับกำลังจะถูกใส่และถาโถมเข้ามาใน3รอบนี้
เอาละครับ
ซึ่งเปลี่ยนลายแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมระยะยืดฮะ
นั่นน่ะสิครับ เพราะจริงๆแล้วตรงนี้รถของสุภลาภจะ
ใช่ครับสุภลาภจะเร็วกว่านะครับ
จะเร็วกว่าหลังจากลง100R มานะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับทีมงานพอจะทราบไหมฮะ
ไม่รถหมดก็คนหมดแล้วครับพี่ <laughs> สองอย่าง มีเท่านี้ครับเพราะว่า
ติดมาแล้วครับติดมาแล้วครับ S1 ครับ
คนตามนี่มันเครียดกว่าคนนำไหมหรือว่าคนนำเครียดกว่าผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยแข่ง โอ้แต่ขี่
พอๆกันครับ
พอๆกันเลยนะกดดัน
ติดกันแบบนี้ครับ
เอาละครับ slipstream ครับแรงกว่า
2 lap สุดท้ายครับ
ดูดเข้ามาแล้วครับสำหรับ X Max ของสุภลาภแสงจริง
C1 ครับ C1 ครับ
แล้วก็นี่ครับ4กับ3ครับ ไล่บี้กันอย่างเมามันเลยครับ
เหลืออีก2รอบสนามสุดท้ายค่ะ
สุริยาสิริชัยแล้วก็พันกฤษครับ พานุกฤษครับโทษทีครับ
ผ่าน C3 เข้าสู่ C4 5 6 นะฮะโค้ง 100R นะครับทางตรงไล่ติดมาแล้วครับสุภลาภนะครับ
2รอบสุดท้ายครับ
อย่าเพลินอย่างเดียวครับโอ้ยออกมาแล้วครับสุภลาภจะลากความเร็วไปถึง S1 หรือเปล่าครับตัดเข้าได้มาแล้วครับตัดเข้าได้มาแล้วด้านต่อครับด้านต่อ
เอาแล้ว ไม่ได้จริงครับแต่ใกล้แล้วครับบี้มาแล้วครับสุภลาภเร็วกว่าแล้วครับในโค้งนี้ใน section
S2 โดนแน่ๆครับ S2 โดนแน่
ๆโอ้ซอนเตสโดนไล่บี้กดดันเลยครับดูกันยาวๆ
โอ้เสียอาการครับ
สุภลาภเบา โอ้โห เมื่อกี้มอไซค์ขี่ไปโดนท่าฉลับ
ครับ
ท่าฉลับ โอ้อำเภอท่าฉลับครับ
หัวใจจะวายกันเลยทีเดียวสำหรับ
แล้วเมื่อกี้น้องชายก็ล้มตรงนั้นด้วยสุภโชค เอาแล้วครับ
มาแล้วครับโค้ง C1 นะครับ
รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชม
ใส่หมดครับ
Lap and final lap มาดูกันกับการต่อสู้ระหว่าง X-Max และ Zontes ครับท่าน Last lap and final lap Yamaha X-Max และ Zontes
จังหวะที่สุภาลาภจะได้เปรียบอยู่ในทางหลังจากทางตรงตรงนี้ฮะ100R หมดแล้ว เข้าสู่ช่วงของ S1 นะครับโอ้สุภาลาภยืดออกนะฮะ จะหมดหรือเปล่าครับหรือเขาเปลี่ยนเกมฮะต้องมาดูครับ
กองเชียร์บอกบังซี786
ภูวดลครับภูวดลยังนำอยู่นะครับตอนนี้ไม่มองหลังเลยครับ
บังซี
ไม่หันมามองหลังเลยฮะ
เอาละครับสุภลาภครับทั้งหมดเท่าไหร่ที่มีต้องใส่ใน S นี้แล้วครับเพราะนี่คือโอกาสแซงครั้งสุดท้ายของสุภลาภ
จุ่มมาลึกมากครับ
จุ่มลึกเลยครับ
ปีนเป็กโอ้ยออกไปแล้วครับ
จุ่มแล้วครับแล้ว
โค้งสุดท้ายต้องยอมบวกครับ
161
ทันไหมฮะทันไหมครับโอ้ยรถมีอาการครับ
ไม่น่าทันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ทันจริงๆนะฮะ
โอ้โหต้องยอมรับเลยครับ ยอมรับใจของสุภลาพเลยครับมันมากครับเสียงปรบมือหน่อย
ภูวดลหันไม่หันมองหลังเลยนะฮะ
โอ้โห ตอนนี้ปอกแฮนด์หมุนไป2รอบแล้ว
ครับผม
บิดสุดปอกจริงๆ
ข้างซ้ายก็บิดหมดเหมือนกันฮะ
ครับผม
สำหรับภูวดลนะฮะก็แข็งจริงๆครับคอแข็งไม่หันมองหลังเลยนะฮะ
คือภูวดลเนี่ยทำเหมือนสุภลาพเนี่ย เป็นตำรวจเลย ไล่ตามตูดเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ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  แหม ตั้งแล้วเมื่อวานก็ไม่มา โอเคจัดไป นี่
และเวลานี้นะครับจะเป็นเวลาของการเตรียมสนามซูเปอร์โมโตนะครับ
แต่ในช่วงเตรียมของเราช่วงนี้เราจะมีกิจกรรมพิเศษ
กิจกรรมจับรางวัล Lucky Draw นะครับจับรางวัล Lucky Draw นะครับใครที่ยังไม่ได้หยอดกล่องนะครับเชิญเลยครับ
สำหรับในรุ่นไฮไลท์รุ่นถัดไปนะแต่เราอาจจะมีเวลาในการเคลียร์สนามจัดสนามกันนิดนึงนะในรุ่นถัดไปก็จะเป็นรุ่นซูเปอร์โมโต 300 ซีซีนะคะเริ่มแข่งในเวลา 15:40 น.แต่ในช่วงนี้นะคะเราก็จะเป็นช่วงพักเบรกนะคะแล้วก็เรามาลุ้นรางวัลกันกับรางวัล lucky draw ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้หยอดคูปองนะคะที่รับคูปองมาแล้วจากหน้างานนะคะ รีบเขียนนะคะแล้วมาหย่อนกัน
เกิดมาเพื่อสิ่งไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินอุปสรรคพวกกูเกิดมาเพื่อเจอบอกตัวเองว่าต้องพร้อมปลุกใจให้มันร้อนเหมือนกับล้อกูที่เบิร์นบิดไปพวกกูบิดสุดปอกเข็มไม่กูทะลุสุดขอบเส้นทางมันจะบอกให้มึงเชื่อสองแขนมึงต้องเอื้อมเข้าไปหาคำตอบ Zero to Trophy สิ่งสนามเลยก็ coaching สอง
เอาละครับท่านผู้ชมครับเสียงผมที่น่ารำคาญจะกลายเป็นเสียงสวรรค์หลังจากวินาทีนี้เพราะว่าจะบอกคุณที่รักทุกท่านจะเป็นการประกาศแซ่ซ้องสดุดีสำหรับชื่อผู้โชคดีนะครับที่ได้รับของรางวัลนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้บริหารจาก Super Biker ด้วยนะครับสวัสดีครับท่านครับโอ้เดินมาออร่าเปล่งประกายเลยนะครับท่าน ครับท่านเชิญครับ ทัศนาได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับท่านครับ
หวังว่าพี่ๆจะอ่านชื่อกันออกนะครับผมฝากดูแลด้วยนะครับสำหรับการจับรางวัลนะฮะ
ครับ ตอนนี้ล่มแล้วครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับพี่
อ๋อล่มแล้วได้ครับยินดีครับเชิญเลยฮะ
ขอ
ครับผมล่มแล้วออกเลยฮะ
เป็นพวกนี้ไงแบบ
หมายถึงเอาล่มออกหรือว่าล่มแล้วออกครับ
อยู่คุดอยู่ข้างในขอน้องพิตตี้สักหนึ่งคนครับ
เราอยากยืนข้างน้องพิตตี้เขาบ้างอะ
อะไรนะ
อยากยืนข้างน้องพิตตี้เขาบ้างอะ